สวัสดีค่ะทุกคน porlyreview ค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์ที่มันมีจุดเริ่มต้นมาจากการนัดบอดทุกคน เรื่องราวจะวุ่นวายปั่นป่วนขนาดไหน แต่ที่แน่ๆมีความฮาโบบะหนักมากค่ะท่านเพื่อนพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับความฮากับซีรีส์เรื่องนี้กันเลยค่ะ Business Proposal นัดบอดวุ่นลุ้นรักท่านประธาน
<laughs> 지나친 노출을 좋아하는 남자는 없지.
안 춥습니까?
춥긴요? 딱 좋은데요? 제가 좀 몸이 뜨거운 편이라서.
팔에 닭살이 쫙 돋아 있습니다만.
말렸다.
โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะมีทั้งหมด 12 ตอนด้วยกันดัดแปลงมาจากเว็บตูนในชื่อเรื่องว่า The Office Blind Date นำแสดงโดยเหล่านักแสดงที่เพื่อนๆหลายคนคุ้นเคยค่ะนำทัพโดยอันยอนซอฟค่ะจาก Thirty But Seventeen ซึ่งเรื่องนี้ทุกคนเนื้อเรื่องดีงามมากอยากให้ทุกคนได้ตามไปดูด้วยกันค่ะร่วมด้วยคิมเซจองจาก The Uncanny Counter คิมมินกูจาก Queen Love and War นะคะและซอนอินฮาค่ะจาก School 2017 หรือว่าจะเป็นเรื่อง Beautiful Love Wonderful Life ที่แบบว่า porlyreview ได้มีโอกาสดูเป็นซีรีส์เรื่องยาวสนุกมากทุกคนห้ามพลาดตามไปดูกันด้วยนะคะ โดยที่จุดเริ่มต้นของการนัดบอดวุ่นๆนั้นนะคะเกิดขึ้นเมื่อสองสาวเพื่อนซี้อย่างจินยอนซอค่ะสาวทายาทมหาเศรษฐีทุกคนที่แบบว่าต้องไปดูตัวแต่แบบว่าไม่อยากไปเลยจึงได้มาขอร้องเพื่อนซี้อย่างชินฮารีค่ะหรือว่านางเอกของเรานั่นเองทุกคนพนักงานวิจัยอาหารบริษัท Geo Food พ่วงด้วยตำแหน่งลูกสาวร้านไก่ทอดนะคะให้ไปแทนอย่างแบบว่าไม่เต็มใจก็คือฮารีไม่อยากจะไปแล้วกะจะวางมือไปแทนมาหลายทีแล้วนะทุกคนแต่ว่าด้วยภาระหนี้สินที่จู่ๆก็งอกมา 800,000 วอนทุกคนฮารีจึงยอมจำนนต่อฟ้าดินนะคะยอมไปแทนไปแบบว่าจัดใหญ่จัดเต็มจัดเต็มแบบให้เขาปฏิเสธเราให้จงได้โดยที่ไม่ได้ล่วงรู้อนาคตเลยว่าฮารีจ๋าหนูกำลังจะแย่แล้วค่ะลูกจะแย่ยังไงทุกคนสงสัยใช่ไหมเนื่องจากว่าคู่ดูตัวนั้นทุกคนคือคังแทมูหลานชายเจ้าของบริษัท Geo Food ฟังไม่ผิดค่ะบริษัท Geo Food บริษัทเดียวกันกับนางเอกชินฮารีนั่นเองที่แบบว่ามีความมุ่งมั่นในการทำงานแล้วก็เกลียดการโกหกมากที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศที่แบบก็ต้องไปลุ้นกันว่านางเอกจะโดนจับได้ไหมจะโดนจับโปะได้ไหมเนี่ยโดยที่วันไปเจอกันนั้นทุกคนเราก็ไปแบบจัดหนักจัดเต็มเขาก็คงจำเราไม่ได้หรอกเนาะจำพนักงานคนนี้ไม่ได้หรอกเราก็แต่งองค์ทรงเครื่องมาซะขนาดนี้บวกกับความเล่นใหญ่อีก
저 굉장히 섭섭해요.
사만다랑 레이첼이요?
네.
왼쪽이 사만다, 오른쪽이 레이첼이에요. 거금 1,000만 원씩 드린 애 들이랍니다.
คือแบบ ฉากนี้ทุกคนฮามาก porlyreview ดูแล้วคือฮาหัวทิ่มเลย เป็นฉากที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาด เพราะว่ามันควรดูห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงจริงๆค่ะ และเราก็มั่นใจว่าเราแนะนำซาแมนธากับเรเชลให้เขาฟังแล้ว เขาจะต้องปฏิเสธเราอย่างแน่นอนทุกคน กลายเป็นว่าคังแทมูนั้นชอบในความตรงไปตรงมาของเราทุกคน มีความเปิดเผยที่ดูแอบจริงใจนิดๆของเรา เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้ซะงั้นน่ะ หรือว่าเขาติดใจเราตรงที่เราไปตั้งฉายาให้เขาทุกคนว่านกดึกดำบรรพ์ คือชินฮารีอ่ะเจอหน้าคังแทมูก็บอกว่า ทำไมประธานคังอ่ะหน้าตาเหมือนนกดึกดำบรรพ์เลย โอ้โห หรือว่าเขาชอบเราที่เราไปตั้งฉายาให้เขาคะทุกคน เขาชอบเราขนาดที่ตัดสินใจที่จะแต่งงานด้วยเลยที่แบบว่าผิดคาดหนักมาก ด้วยความที่แบบคังแทมูอ่ะทุกคนเขาบวกลบคูณหารมาแล้วว่ากะจะตัดรำคาญคุณปู่ที่แบบคอยให้เลขาชาหนุ่มแว่นสุดหล่อของเรานั่นเองทุกคนคอยจัดตารางงานอ่ะเปลี่ยนจากตารางงานแล้วแบบเป็นคนชอบทำงานให้ไปพบคนนู้นคนนี้ ก็เลยคิดว่าเอ้ยตัดสินใจแต่งกับคนนี้ดีกว่า ที่แบบว่า ทุกคนงามไส้และความลับจะแตกไหมเนี่ยว่าฉันอ่ะคือพนักงานของคุณนะคะ คุณคังแทมู ดิฉันชินฮารีค่ะ ไม่ใช่จินยอนซอแต่อย่างใด ซึ่งก็ทำให้จินยอนซอค่ะ ต้องหักหลังเพื่อนสาว ยอมหักหลังเพื่อนสาวค่ะ บอกช่องทางติดต่อชินฮารีไปในที่สุด ตอนแรกก็ตกลงกันกับชินฮารีแบบดิบดีว่าเฮ้ยไปบอกคณาว่าไม่รู้จักเลยคนที่มือปืนรับจ้างที่ว่าเนี่ยไม่รู้ใครแต่แบบสุดท้ายจินยอนซอค่ะ ยอมจำนนต่อฟ้าดินค่ะ หักหลังเพื่อนสาวไปในที่สุด พร้อมกับให้กำลังใจเล็กๆกับชินฮารีมาด้วยว่า ผู้บริหารกับพนักงานอะไม่มีโอกาสเจอกันหรอก 0.000001% แต่คือมันจะเป็นอย่างนั้นไหมล่ะ ซึ่งมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นไงทุกคนด้วยผลงานด้วยความเก่งกาจของชินฮารีนางเอกของเรา โปรเจกต์ของนางเอกของเรานั้นเข้าตาคังแทมูมาก คังแทมูก็เลยแบบจดจำคนชื่อชินฮารีแล้วแบบหน้าตาคร่าวๆได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าโอกาสที่ทั้งสองคนจะมาเจอกันทุกคนมันจาก 0.0001% มันกลายแบบสูงลิ่วแบบที่ไม่คาดคิดมาก่อน จังหวะเจอก็คือมีแต่ความพินาศทุกคนวุ่นวายมาก ทั้งหลบทั้งหลีกทั้งวิ่ง แบบจังหวะนรกจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ไปดูเพราะว่าจะให้เขารู้ความจริงก็ไม่ได้ทุกคนก็ต้องตามไปดูกันค่ะว่าชินฮารีของเรานั้นจะหลบคังแทมูที่บริษัทพ้นไหมเนี่ย และด้วยความเหนือชั้นของคังแทมูทุกคนก็ยื่นข้อเสนอให้ชินฮารีนะคะ แกล้งเป็นแฟนปลอมๆในบทบาทของจินยอนซอต่อไปสำเร็จค่ะทุกคน พุทโธธัมโมสังโฆค่ะฮารีจ๋าอย่าโดนจับได้นะเพราะจากที่บอกไปค่ะทุกคนว่าคังแทมูนั้นไม่ชอบคนโกหกเลย ซึ่งในระหว่างนี้นั้นทุกคนความฮาความโบ๊ะบะก็คือเต็มที่มากมันมีเอฟเฟกต์ต่างๆนานาของเรื่องแล้วก็บทด้วยโดยเฉพาะ เอฟเฟกต์นกดึกดำบรรพ์เวลาพระเอกโทรมาหานางเอกทุกคนคือแบบ porlyreview เกลียดช็อตนี้มากเกลียดความฮานี้ที่แบบเขาใส่มาในเรื่องอะค่ะพร้อมๆกับกลิ่นฟินทุกคนที่แบบเริ่มค่อยๆลอยมาแบบจางๆด้วยค่ะดูได้จากท่าทางรอยยิ้มของคังแทมูประธานหนุ่มหล่อของเราเลยค่ะ กรีดหล่อค่ะในขณะที่ฝั่งเพื่อนสาวอย่างจินยอนซอนะคะที่พยายามเดินหน้าตามหาความรักของตัวเองทุกคนหลังจากที่ปฏิเสธประธานคังแทมูไปวันนี้ก็ได้เจอคนในสเปคคนในฝันคนนั้นแล้วค่ะเย้ ใดๆก็คือชอบฉากนี้มากมันเป็นแบบมันเป็น feel แห่งความตกหลุมรักอะทุกคนดอกไม้มันเบ่งบานในหัวใจนั่นก็คือเลขาชาหนุ่มแว่นเลขาส่วนตัวของคังแทมูนั่นเองค่ะทุกคนที่เราก็ต้องไปลุ้นกันค่ะว่าเลขาชาจะยอมรับความรักของ จินยอนซอไหมเพราะว่าดูเหมือนว่าถึงแม้ว่าจะอาศัยอยู่ห้องข้างๆกันนะทุกคนเลขาชาก็ดูเหมือนว่าจะสร้างระยะห่างไม่อยากยุ่งข้องเกี่ยวกับจินยอนซอเลยซึ่งก็ไม่รู้ว่า เพราะอะไรยังไงแต่ว่าก็อยากให้จินยอนซออยู่ในสายตานะจะยังไงกันแน่ไปลุ้นกันค่ะทุกคนเพราะดูท่าเพื่อนสาวอย่างจินยอนซอของเราก็สู้ตายไม่หวั่นแน่นอนค่ะเลขาชาเต็มตัวได้เลยที่สุดท้ายก็ต้องตามไปลุ้นกันต่อค่ะว่าชินฮารีจะถูกคังแทมูล่วงรู้ความจริงหรือไม่แล้วจะปิดยังไงให้มิดให้พ้นล่ะทุกคนและถ้าล่วงรู้ความจริง โอ้ my god จะเกิดเรื่องใหญ่ขนาดไหนเลขาชาจะยอมย่นระยะห่างกับเขาและจินยอนซอลงหรือไม่ตามไปรับเสียงหัวเราะความเอิกอักความฮาความโบ๊ะสุดฟินที่ดูเพลินดูง่ายกันต่อได้ใน Business Proposal อย่าลืมตามไปรับชมกันต่อด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ porlyreview ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย